สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อนี่ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทางช่องสาวหลง บ้านนา กับบรรยากาศยามบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง กะบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ก็ได้อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า กะสิมา อันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้อง เมนูหน่อไม้คือเก่าเนาะ <laughs> บักใหญ่หนึ่ง แม่จะลงเพิ่นว่า เอามานะ เอามาเฮ็ดหมกพี่น้อง กะหน่อไม้อันนี้กะ หน่อไม้ในเฮือนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง มันบ่มีหยังกินเนาะก็เลย มีแต่หน่อไม้นี่แหละ มีแต่คนหน่อไม้เลย อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนแฮงอยู่ ร้อนจนสิเจ็บหัวเลย ก็สิทำการปอกต้มนั่นแหละพี่น้อง บักใหญ่ ร้อนแฮงพี่น้อง ร้อนร้อน ช่วงนี้เห็นเขาหลายคนไปหาก็ได้อยู่เนาะหน่อไม้เพราะว่า มันเป็นยามฝน ยามนี้แหละยามหน่อไม้ออกหลายพี่น้อง ตอนนี้แหละเนาะพี่น้องหน่อไม้เฮาก็ได้ สี่ตอน ร้อนเด้เจ็บหัวเด้ กะ สลงกะสิยำ สิเอาไปมุกเพิ่นสิมุกเอาพี่น้องเมื่อหนากะแกงเลยก็เลยบ่อยากแกงสิมุกเอาเนาะ
พอบางครั้ง
จักเลย ได้ครับเดียวเลย
เอามาเอาอีกหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ แม่ข่อยไปเอาอีกแล้วยอดหนึ่งพี่น้อง ยันบ่พอกินว่ะ กาสิฮอดยามลงไร่ลงนาเลยพี่น้อง คนก็เงียบเหงา เขาออกนาเบิด อยู่บ้านบ่ได้สู่มีคนเนาะ ซุเพิ่นพากันออกไปเผากาเผาหมู่ซั่น เบิ่งขึ้นมายังไงนี่ ยำเอาคือยำหมักหุ่งนี่เนาะ แม่กล้าเฮายาวเลยติ
น่าเกิด
พอหมัดเลย
แล้วอีกพลิกมา
เออเห็นนะ เอาอีกหน้านะ เออ ไม่เฮากันแล้วนะพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะ วันนี้ข่อยกะสิเอาไปต้มเนาะพี่น้อง พุ่นแหละถ้ามันจืดพุ่นแหละก็จังสิมุกอีกเนาะ ตอนนี้สิเอาไปต้มก่อน ตอนนี้เพิ่นกะพดแล้วเนาะพี่น้องน้ำกะอยากบกแน่แหละเนาะ กะอีกบ่โดนกะคือสิจืดแล้วแหละคือสิได้มุกคือสิอันนั้นแล้วแหละพี่น้อง พดกำลังดีเลยตอนนี้ ตอนนี้หน่อไม้เฮาก็สุกแล้วพี่น้องก็สิได้เอาลงใส่ครกแล้วก็สิตำๆนั่นแหละเนาะ ในครกนี่ก็ บ่ได้มีหยังดอกมีแต่หน่อไม้นั่นแหละ ตามคุณนาย <laughs> ส่วนอันนี้ก็ เป็นอันน้ำยานางแล้วก็ข้าวเบื่อมะเขือ แล้วก็สิก้อยเข้ากันนั่นแหละ
ตำให้มันหมด
ใครแน่มันตอนน้อยสิปุหมุนไว้อยู่ ตำให้มันแหลกพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง เค็มเด้อแม่
เห็น
ใส่หลายก็เค็มได้ หอมเนาะ หอมปลาแดกนี่ คือปลาแดกกินสมนี่แหละ
หน้าของมันนางลง แต่ก็สิถือไว้
แล้วก็สิ อันนั้นให้มันเข้ากัน
มานี่
ใส่ผักแป้นนะพี่น้อง บ้านสะลงเอิ้นว่าผักแป้น แต่บ่ฮู้ว่า อยู่พังไทยเพิ่นเอิ้นว่าผักอิหยัง ใส่ให้มันหอมเนาะ
ล้นหินกูอะ มา
แล้วก็เอามามุกใส่ใบตองบัดนี้พี่น้อง ใบตองกล้วยเนาะ ส่วนใบตองนี่เราก็เอาไปลนไฟให้มันอ่อนแล้วก็ เอาแพรมาเสร็จฝุ่นออกเลยพี่น้องก็ สิได้เอามาห่อเลยเนาะ ได้แล้วหัวนึง ผักผักขะแยงนี่ใช่ไหม
บ่มี
บ่มีผักขะแยงใส่พี่น้องฝนก็ตกแต่โดนแล้วแต่ผักขะแยงน้อยก็ยังบ่ทันป่งเนาะ น้ำยังบ่ทันอะนะ ทั่วให้นาก็เลยยังบ่ทันป่ง จักโดนปานใดแล้วเพิ่นจังสิเกิด ตอนนี้บ้านสะลงอันผักขะแยงน้อยยังบ่ทันเกิด
หมกแล้วก็ไปนึ่งอีก
บางคนเพิ่นก็ มีมักเผ็ดรอก็ใส่ ก็ผักขะแยงหรือว่าผักขะแยะเนาะแม่ แต่ซุมเฮาบ่มีก็ใส่แต่ส่ำนี้ล่ะก็พอใช้หวด อยู่ กะคือสิมืดสิค่ำพู้นแหละพี่น้องจังสิสุกอันนี้ฮะ แต่ตอนนี้ก็ค่ำพอแล้วเลย มันก็อยากมัวแล้วมันค่ำเลย หมกหน่อไม้เฮาเนาะ ก็ได้สี่ห้าหมกนี่แหละพี่น้องบ่ได้หลาย
กินคำคน คนก็น้อย
<laughs> คนในเรือนก็สี่คนเนาะกินผลมกแล้วก็พอ นอนบัดนี้ เอาไปข้างไผ่ก่อนบัดนี้ ตอนนี้มุกหน่อไม้เขาก็ได้สุกแล้วพี่น้องก็ได้มืด มืดสมใจเลยพี่น้อง แนมจนสิบ่เห็นอิหยังเลย ถ้วยจนเปื้อน หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง กินข้าวผู้เดียวเนาะมื้อนี้ เด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกับหมกหน่อไม้เด้อ จนมืด พ่อแม่น้องเพิ่นกินแล้วแหล้วเนาะ ตั้งแต่สาวหลงบ่ได้กิน ตอนนี้สลงกาได้กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อาบน้ำอาบในแล้วเรียบร้อยแล้วดอก มันมืดเนาะ ถ้าบ่เห็นกะต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ มืดแฮงอีหลีพี่น้อง เดึกและตอนนี้กะ สำหรับคลิปนี้สลงกะสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาเนี่ยเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง มืดแฮงอีหลีพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย มืดดำคลืออยู่